คือก็เป็นช่วงการแห่ง ฟังธรรมนะสนทนาธรรมนะคะ
สนทนาธรรมกัน ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งคือทุกสัปดาห์เนี่ยพฤหัสกับศุกร์ก็เป็นช่วงของมงคลของชีวิต
ครับ
นะคะคือทุกท่านคงจะมี MP3 เรื่องมงคล 38 ประการแล้วนะคะ
ฮะ ครับ
ก็จะมีอยู่ข้อนี้ค่ะเรื่องการของการฟังธรรมสนทนาธรรม นะการฟังธรรมตามกาลนะคะแล้วก็ข้อธรรมที่นำมาเนี่ยคือมิลินทปัญหา ก็จะมีข้อธรรมที่ หลายท่านเนี่ยคงจะได้ เรียกว่าหายสงสัยนะคะแล้วก็ยังได้เกร็ด เรียกว่าของการปฏิบัติ
ครับ
ที่เราเคยสงสัยเล็กๆน้อยๆเนี่ยแถมมาด้วย
อืม
นะคะ อย่างเช่นเรื่องการบำเพ็ญทุกขกิริยาของพระพุทธองค์พระเจ้ามิลินก็ไม่ได้ละเลยนะคะ
ครับ
ก็นำมาเป็นปัญหาข้อที่6ทุกขกริกะปัญหา
ครับ
นะคะซึ่งเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับการบำเพ็ญว่าได้ทรงกระทำทุกขกิริยาของพุทธเจ้าของเรานี้นะคะ ในฉบับแปลในมหามกุฏราชวิทยาลัยนะคะ พระราชาตรัสถามว่าพระผู้เป็นเจ้านาคเสน พระโพธิสัตว์ทั้งสิ้นย่อมกระทำกิจที่กระทำยาก
อืม
คือโดยมากนะคุณชยุทธหากว่าเราได้อ่านพระพุทธเจ้า500ชาติเราจะเห็นว่าแม้แต่ละชาติเนี่ยพระองค์จะต้อง มีความยากลำบากในการที่จะทำงานบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จเสร็จสิ้นนะแต่ละชาติก็จะมีภารกิจ
ครับ ฮะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นภารกิจของคนธรรมดาเช่น บางพระชาติในเสวยพระชาติเนี่ย เป็นพ่อค้าต้องเดินเกวียน
ฮะ
นะคะเป็นเดือนๆต้องคุมคน500ก็มีนะคะหรือบางพระชาติเนี่ยต้องสวยพระชาติที่จะ ดูแล สัตว์เป็นพญาสัตว์นะคะพญานกบ้างพญากวางบ้างก็ต้องดูแลฝูงกวางฝูงนกให้รอดพ้นภัยอันตรายบางทีก็ไปติดบ่วงกันทั้งหมดเนี่ย
ครับ อืม
จะทำยังไง
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นภารกิจแต่ละชาติเนี่ยก็จะยากขึ้นตามลำดับของบารมีที่บำเพ็ญ
ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นการแสดงออกถึงสติปัญญาอันล้ำเลิศนะในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะบารมีด้วยนะคะ
ครับ
บารมีสติปัญญาแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างคือคุณสมบัติของพระโพธิสัตว์เนี่ย
ความเพียร
จะทำให้คนทั้งหลายเนี่ยร่วมแรงร่วมใจที่จะทำกิจในแต่ละชาติ
ครับ
ตั้งแต่เล็กมาถึงคือเล็กน้อยใหญ่
ไปถึงใหญ่
นะคะจนยิ่งใหญ่
ฮะ
นะคะก็มาโดยลำดับตามที่เสวยพระชาตินะคะ
ครับ ครับ
ดังนั้นพระราชาจึงจะมาถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยกิจของพระโพธิสัตว์เนี่ยธรรมดานี่ยากที่สุดแล้วนะคะ แต่ว่ากิจที่ยากที่สุดนะคะของพระสมณโคดมของเราเนี่ย ที่มีการทำทุกขกิริยาเนี่ยนะคะมี เฉพาะ พระสมณโคดมบรมโพธิสัตว์ เท่านั้นหรือว่าทุกพระองค์จะต้องหลังจากที่บำเพ็ญบารมียากที่สุดยากน้อยยากใหญ่ยากที่สุดมาแล้วเนี่ย
ฮะ
ยังต้องบำเพ็ญทุกขกิริยาทุกพระองค์หรือเปล่า
อืม
นะคะ
ครับ
พระเถระเจ้าก็บอกว่า ขอถวายพระพรกิจที่กระทำยากคือทุกขกิริยาเนี่ย ไม่ได้มีเหมือนกันกับพระโพธิสัตว์ทั้งปวงนะ มีพระสมณโคดมเท่านั้นที่ทรงได้ทำทุกขกิริยา
ครับ
นะคะทุกพระองค์เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำนะคะนี่ก็ ถ้าเมื่อเป็นเช่นนั้นความมีประมาณต่างกันระหว่างพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ก็ต้องมีข้อแตกต่างสินะคะทุกพระโพธิสัตว์ทั้งหลายเนี่ยต้องมีความแตกต่างกัน ขอถวายพระพรคือพระโพธิสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีประมาณที่ต่างกันนะคะคือพระโพธิสัตว์ทั้งหลายมีบารมี มีอะไรที่ต่างกันด้วยเหตุ4ประการ เหตุที่ทั้ง4เป็นไฉนหรือคือ ตระกูลหนึ่ง คือชาติตระกูล
ชาติตระกูลนะฮะครับ
ค่ะอันที่หนึ่งนะที่ต่างกันนะคะ2ระยะเวลานะคะคือต่างกันที่การยืดยาวหนึ่งคือระยะเวลาที่สร้างบารมี
ระยะเวลา ระยะเวลาในการ
ที่จะบำเพ็ญบารมี
ดำเนินชีวิตอ๋อบำเพ็ญบารมี
ค่ะบำเพ็ญบารมีอย่าง
ครับ
พระพุทธเจ้าของเรานี่จะสั้นหน่อย90 กัป
ครับ
นะคะแต่บางองค์เนี่ยอาจจะเป็น100 กัปพันแล้วแต่ไม่เท่ากันอย่างของพระพุทธเจ้าของเรานี้เนี่ยเป็นปัญญาธิกะจะสั้นนะวิธีการนั่งทำสมาธิการพินิจพิจารณาแนวทางของพระองค์ที่ทรงสอนเนี่ย
อ๋อ
เรียกว่าเหล่าพระอรหันต์ทั้งหลายที่ตามเสด็จไปนิพพานหรือว่าเรื่อยมาจนถึงสมัยปัจจุบันเนี่ยจะใช้เวลาสั้นกว่า
ครับ
วิริยะธิกะนะวิริยะธิกะนี่จะต้องใช้เวลาแห่งความเพียรสูงมาก นะคะก็คือต่างกันที่บารมีนะคะ1ต่างตระกูล2เวลาระยะเวลาการสร้างบารมี3มีความประมาณต่างกันคือเรื่องของอายุนะที่คุณชีวิตพูดตะกี้นี่คืออายุกับแต่ละองค์ก็จะไม่เหมือนกัน
ฮะ ครับ
ขึ้นกับยุคสมัย
อืม
อย่างยุคสมัยหนึ่งเนี่ยคนมีอายุ เอาไล่มาตั้งแต่แรกๆโอ้100 ปี200 ปีคือการเวลามันไปเรื่อยๆไม่ได้มานั่งดูว่า1 ปีฉลองวันเกิด2 ปีนับไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกมันสั้นลงไปเรื่อยๆ
ครับ
นะคะก็อย่างพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยก็ชนมายุ80นะคะองค์ก่อนๆเนี่ยจะยาวกว่านี้คือพระชนมายุนี่จะต่างกันขึ้นอยู่กับโลกในประมาณนั้นนะคะ
ครับ
ข้อที่4ก็คือเกี่ยวกับความประมาณเกี่ยวกับพระสรีระ นะคะคือสรีระกาย นะคะก็คือความ พระวรกาย นะคะหรือว่าพระสรีระลักษณะพุทธลักษณะความสูงความใหญ่ความอย่าง
อืม
ที่เราไปดูพระพุทธบาทสี่รอยเนี่ย
ครับครับ
นะสี่รอยเนี่ยจะใหญ่โตไม่เท่ากัน
ฮะ
อันนี้คือความแตกต่าง
ครับ
นะคะแต่เมื่อนะคะขอถวายพระพรถึงจะมีความมีประมาณต่างกัน นะคะจะด้วยบารมีนะคะจะด้วยลักษณะตระกูลนะเกิดในตระกูลที่ต่างกันหรือพระชนมายุที่ต่างกันในช่วงระยะเวลาหรือว่าพระสรีระกายวรกายที่ต่างกันเนี่ยนะแต่นะคะถ้าหากว่า เมื่อได้ตรัสรู้แล้วนะคะพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็จะไม่ต่างกันนะคะในเรื่องของตบะ ศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ เวสารัชธรรม นะคะคือความเป็นผู้ไม่ขั้นคลาม
ฮะ
นะคะมีทศพลญาณ ทั้ง10มีพุทธญาณ14มีพุทธธรรม18คือมีลักษณะของความเป็นพุทธะ
ครับ
นะคะรวมทั้งมีทั้งสัปปุริสลักษณะเหมือนกันหมด
ครับ
ทุกพระองค์
อืม
นะคะ อันนี้ก็เป็นการแสดงว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยจะมีส่วนที่รู้เมื่อตรัสรู้แล้วเนี่ยจะมีพุทธธรรม นะที่เอ่ยมาทั้งหมดเนี่ยเหมือนกัน ทีนี้พระเจ้ามิลินก็ถามว่าถ้าพระพุทธเจ้าทั้งปวงเป็นผู้เสมอเหมือนกันนะคะ ด้วยพุทธธรรม นะคือเสมอด้วยพุทธธรรมทั้งหลายแล้วทำไมเนี่ย พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยคือพระโคดมบรมโพธิสัตว์เนี่ยจึงต้องทำทุกกรกิริยา
ฮะ
นะในเมื่อทุกองค์นี้ก็ดูใกล้เคียงกัน
ฮะ
ต่างกัน4อย่างแต่ว่าของเราทำไมถึงต้องทำทุกกรกิริยา
ครับ อืม
นะคะ คำตอบของพระนาคเสนนะก็บอกว่า ในเมื่อโพธิญาณนะยังไม่แก่กล้าพระโคดมโพธิสัตว์จึงออกแล้วเพื่อคุณอันยิ่งใหญ่คือช่วงที่เสด็จออกบรรพชาภิเนษกรมเนี่ยพระโพธิญาณยังไม่แก่กล้า
ครับ
นะคะยังต้องทรงกระทำ เรียกว่าอบรมฌานให้แก่กล้าก่อน
อืม
นะคะคือสมัยนั้นที่พระองค์ทรงเกิดเนี่ยเป็นสมัยที่ เรียกว่าออกวานปลัดของชาวฮินดูกษัตริย์ทุกคน
ครับ เป็นช่วงเวลาครับ
ออกป่า
ฮะ
เพราะฉะนั้นการที่พระองค์ทรงพิเนศกรมเนี่ยนะคะ
ถือบวช ครับ
จึงไม่มีใครออกตาม
อืม
เพราะเข้าใจว่าหนึ่งจะเป็นการที่ว่าออกป่านะคะเพื่อที่บำเพ็ญบารมีเพื่อที่จะขอพระผู้เป็นเจ้าหรืออะไรก็อันนั้นก็แล้วแต่หรือสองเพื่อออกวานปลัดเพื่อออกป่า
ฮะ นั่นคือสิ่งที่ชาวฮินดูปฏิบัติอยู่แล้ว
นะแสวงหาโมคขสะใช่ค่ะ
ครับ
นะเป็นเรื่องปกติซึ่งอันนี้เนี่ยแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นเรื่องของพระโคดมบรมโพธิสัตว์เนี่ย การที่เสด็จออกบรรพชาในเวลาที่พระโพธิญาณยังไม่แก่กล้าเนี่ยจึงต้อง ทำทุกกรกิริยาก่อนนะคะ ทีนี้ก็ ท่านพระเจ้ามิลินก็บอกว่า
ครับ
ข้าแต่พระนาคเสนถ้าอย่างนั้นตอนที่เสด็จออกบรรพชาเนี่ย ก็ถือว่า ในเวลาที่พระโพธิญาณแก่กล้าน่าจะเป็นช่วงที่รอถึงพระโพธิญาณแก่กล้าทำไมถึงไม่ไปตอนนั้นทำไมถึงออกก่อน
ฮะ อืม
นะคะ
ครับ
คำตอบก็บอกว่า ถูกแล้วคือมหาบพิตรแต่ว่าคือควรจะเป็นอย่างนั้นนะหมายว่าเมื่อโพธิญาณแก่กล้าก็ออกเลยนะเพื่อที่จะตรัสรู้เลยแต่ว่า เพราะโคดมบรมโพธิสัตว์ได้ทรงเห็นความวิปริตของพวกนางสนมก่อน นะคะคือมองเห็น คือทรงเบื่อหน่ายคือตามในพุทธประวัติเนี่ยจะบอกว่าตอนที่พระองค์ทรง
ครับ
เดินตอนที่พระราหุลเกิดเนี่ย
ฮะ
นะคะในคืนอย่างตอนนั้นยังไม่เกิดคือเดินเข้าไปเข้าที่บรรทมเนี่ยเห็นนางสนมเนี่ยเดินนอนหลับหมดแล้ว
นางรำนางสนม
ค่ะ
นอนหลับกัดฟันกรอด
ค่ะ
ครับ
คือดูแล้วเนี่ยไม่สวยคือภาพที่วาดออกมาเนี่ยนะก็คือไม่งามนะคะคือดูแล้วเนี่ยไม่งามก็ทรงเบื่อหน่าย
ครับ
ทีนี้ตอนนั้นเองเนี่ย คือพระองค์เนี่ยไม่ค่อยสบายจิตสบายใจคือมองเห็นว่า มันนอนเหมือนซากศพนะคะนอนอยู่เนี่ย กรนก็มีน้ำลายไหลก็มีเอียงสลบสลายเนี่ยเกิดทรงเบื่อเนี่ยคือมันลึกซึ้งถึงสังขารตอนนั้นเทวดาจำพวกมารก็เลยคิดว่า ตอนเนี้ยจะต้องถึงเวลาที่จะกำจัดความเบื่อหน่าย นะคะในช่วงนี้นะคะ การนี้เป็นการเพื่อจะบรรเทาเมื่อจิตไม่สบายเพื่อจิตอันไม่สบายของเธอเทวดามารเนี่ยเทพบุตรมารเนี่ยมีกระลำพึงอย่างนี้
ครับ
ก็ สถิต ออกมา คือเรียกว่าสถิตอยู่บนอากาศกลางอากาศเนี่ยนะปรากฏตัวออกมาเปล่งวาจาขึ้นว่า นี่แน่ท่านผู้นิรทุกข์ ท่านอย่าเป็นผู้ที่วุ่นวายในเลย ในวันที่7นับแต่วันนี้คืออีก7วันนับจากนี้ไป
ครับ
นะคะจากรัตนะเป็นทิพย์มีกรรมพันหนึ่งก็คือจากแก้วอันเป็นทิพย์เนี่ยพร้อมด้วยกงพร้อมด้วยดุมบริบูรณ์ด้วยการทั้งปวงจะปรากฏแก่ท่านก็คือจากแก้วนั่นแหละ
อืม ครับ
นะพร้อมเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นแก่ท่าน
ครับ
นะซึ่งจะมีกรรมพันหนึ่งกงดุมเพลาพร้อมเสร็จนะคะ ท่านจะได้ นำทรงจักรเนี่ยไปทั่วโลก นะคะ
อืม
จะมีอำนาจแผ่ไปทั่วโลกจะมีพระโอรสตั้งพันล้วนแต่เป็นผู้แก้วกล้าซึ่งสามารถที่จะย่ำยีข้าศึกทั้งปวงจะสมบูรณ์ด้วยแก้ว7ประการจะได้เป็นใหญ่ในทวีปทั้ง4มีทวีปน้อย 2,000 เป็นบริวารและบุตรทั้งหลายของท่านพันกว่านี้ก็จะเป็นผู้ที่แก้วกล้า จะเป็นผู้ย่ำยีเสียซึ่งเสนาแห่งผู้อื่นหมายความว่าสามารถที่จะชนะศึกทั้งหมดเกลื่อนกลด้วยบุตรเหล่านั้น
ครับ
นะคะคือบุตรทั้งหมดเนี่ยก็จะกระจายขยายเขตอาณาจักรเป็นจักรพรรดินะพูดง่ายๆนะคะ
ครับ
เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยรัตนะ7จะพร่ำสอนประชุมชนทั้ง4ทวีป
อืม
นะคะคือความหมาย
ก็คือจะเป็นจอมศาสดานั่นเอง
ค่ะ
ครับ
พอพระโคดมบรมโพธิสัตว์ได้ฟังคำมารอย่างนี้เนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าธรรมที่เข้าไปสู่ช่องโสตแห่งพระโพธิสัตว์นั่นนะคะ ก็เกิดความสลดยิ่งขึ้นอีก
อืม
นะคะเกิดความ วุ่นวายกลัว นะสลดแล้วยิ่งกว่าประมาณเพราะคำแห่งเทพพยดานั้นเปรียบเหมือนกองไฟใหญ่ที่สุดกำลังโพลงอยู่อันบุคคลเผาเข้าด้วยไม้แห้ง อย่างอื่นพึงโพลงยิ่งกว่าประมาณคือพระองค์คิดตรงกันข้ามเนี่ยโอ้ คือภาระมาอีกแล้ว
ฮะ
นะคะอะไรที่เป็นกิเลสมันเข้ามานะคะเหมือนถูกไฟร้อนเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนมหาปัตตภีคือแผ่นดินใหญ่นี้นะคะซึ่งชุ่มอยู่แล้วโดยปกติคือมันก็มีน้ำอยู่แล้วล่ะนะคือพระองค์มีครบแล้วจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
นะคะมีครบอยู่แล้วเหมือนกับแผ่นดินเนี่ยชุ่มอยู่แล้วมีหญ้าเขียวเกิดขึ้นแล้วมีน้ำอันบุคคลลดแล้วนะคะพอไปมาพูดอย่างนี้เนี่ยโหยิ่งแบบเหมือนกับฝนตกใหญ่เลยกลายเป็นโคลนนะคะยิ่งกว่าประมาณอีกคือเหมือนมหาเมฆมันเคลื่อนเพิ่มมาอีกคือสิ่งที่พระองค์ได้มากลายเป็นฝนเหมือนตอนนี้ค่ะที่น้ำกำลังเยอะแล้วฝนยังมาอีกอ่ะ
ฮะ
นะคะพระองค์คิดอย่างนั้นนะคะ
ครับ
นะคะ ก็กลายเป็นว่าที่ฟังนั้นนะเป็นคำของมาร ยิ่งเบื่อหน่ายหนักเข้าไปอีก
อืม
นะคะ
ครับ
ก็ อ้าวข้าแต่พระนาคเสนนะพระเจ้ามิลินก็บอกว่า ถ้าว่าจักรัตนะเป็นที่พึงเกิดแก่พระโพธิสัตว์ในวันที่7และพระโพธิสัตว์พึงกลับเพราะจักรัตนะเป็นทิพย์เกิดแล้วหรือหนอนะคะคือทำไมถึงไม่กลับพระทัยรอให้จักแก้วเกิดขึ้นซะก่อน
ฮะ
นะทำไมถึงไม่รอพระโพธิญาณยังไงก็ยังไม่แก่กล้า คำตอบของพระนาคเสนจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวมาติดตามฟังกันนะครับ
ค่ะ